สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำ quest นะตามหาสมบัติแห่งทะเลทรายสองนะครับคือผมก็งงอยู่สักพักฝรั่งมาเขาบอกว่าเราอ่ะไปเจอกล่องสมบัติแต่เราต้องมีกุญแจก่อนนะผมไปเจอมาแล้วครับไอ้กล่องสมบัติเนี่ยไปที่ landmark เออเนี่ย ลงที่ landmark เลยครับมันจะมีกล่อง กล่องกล่องกล่องอยู่ไหนวะ ด้านบนเลย นี่ฮะมันจะมีกล่อง แล้วมันบอกว่าคุณต้องมีกุญแจผีเพื่ออัญเชิญนะผมก็งงว่าไอ้กุญแจผีหาเนี่ยมันไปหาจากไหนวะ นะกุญแจผีเนี่ยเราต้องไปแลกที่จังหวัดซาบักนะครับแลกที่เมืองซาบักเก้าสิบสี่ฟาร์มไหนดีครับเนี่ยเราจะได้เหล็กเห็นไหมครับเมื่อกี้มันจะมีเหล็กขึ้นเราก็ไปที่จังหวัดซาบักนะครับ แล้วก็ไปที่เอ่อนี่ครับ ลีจูลีซูแจ นะครับ แล้วก็นี่ครับเรามาที่ พ่อค้านักประดิษฐ์นะครับอยู่ที่จังหวัดปราสาทซาบักนะครับนี่ครับเราต้องมาแลกกุญแจนะครับเนี่ย เราไปหาเหล็กหาเหล็กหาเหล็กจากการเปิดกล่องนะครับอยู่ที่มันจะมีมันมีอยู่หลาย map ว่าที่ไหนบ้างแต่ว่าไอเนี่ยมันได้จากการที่เราไปเปิดกล่องนะครับเปิดกล่องมันก็จะมีโอกาสสุ่มได้ตั๋วน่าจะเปิดจากกล่องฟ้านะครับกล่องฟ้าได้ตั๋วเนี่ยเราหาได้มันมีหลาย map นะครับมันมีหลาย map เนี่ยครับสุสานผาหินนะครับทางสัมภวุฒินะครับเขาวงกตผาหินเขาหุบเขาแฟนตาเซียเล่นลับเล่นลับแล้วไปเก็บกล่องให้ครบก่อนแล้วก็ค่อยมารับ quest นะครับเพราะ quest นี้มันได้แดงแต่ว่าครับมันจะได้หินแดงอันนึงนะครับ epic ลองไปหาไปเปิดกล่องก่อนแปะ mark จุดกล่องไว้ให้แล้วกัน warp เก็บ warp เอาเก็บกล่อง warp แล้วก็วิ่งเก็บวิ่งเก็บไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะได้เหล็กมันมี quest มันมี quest เปิดหีบด้วยนะครับคลังสรรพวุธเนี่ยเราต้องรับ quest เปิดหีบด้วยนะครับในอนาคตยังไงมันก็ต้องทำอยู่ดีครับเอาไว้เปิดพิชิตครับ รับด้วยนะครับ quest ห้าสิบใบนะวิ่งสักสามสี่รอบว่าน่าจะเสร็จพอดีหลังจากเก็บกล่องเสร็จแล้วนะฮะ ก็ให้เรากลับไปที่ปราสาทซาบักแล้วก็ไปที่ลีซูแจชื่อแม่งเท่มากนะฮะ เราก็ทำการเอากุญแจมาแลกไอไอไอตั๋วเนี่ยมันได้จากการที่เราไปเปิดกล่องนะครับเปิดกล่องมันก็จะมีโอกาสสุ่มได้ตั๋วน่าจะเปิดจากกล่องฟ้านะครับกล่องฟ้าได้ตั๋ว นะครับ เรียบร้อยก็แลกกุญแจมาเรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่ที่เดิมคลังสรรพวุธอยู่ไหนวะ คลังสรรพวุธหนึ่งนะครับไปที่ แลนด์มาร์คที่สอง นะครับที่เดิม นะครับถูกแล้ว เปิด ภาพก็ให้เรียบร้อยนะครับ ขอหินคลิโอ้โหหินเลือดว่ะเฮ้ยได้อยู่ยัดโคเด็กแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับเปิดคำขอ